เอาละครับตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับแม่ครัวของเราสองทีมนั้นตอนนี้โอ้โหตอนนี้กระทะร้อนเรียบร้อยนะฮะ
ใช่แล้วเตรียมพร้อมมากๆเลยนะคะตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนนะคะรอลุ้นแล้วแหละว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำเมืองโคราชของเรานั่นเอง
ครับผมถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มรับถอยหลังให้สัญญาณเริ่มต้นเลยดีกว่านะครับ5 4 3 2 1 ลุยไปแล้วครับคุณแม่สมชิดเทน้ำมันลงก่อนเลยนะฮะ
4 3 2 1 เย้ ไปแล้วค่ะ
จ้าอันดับแรกเราจะแช่หมี่ก่อนค่ะ
ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะภาคกุ้งว่ากติกาของเราเนี่ยไม่ได้จับเวลา
ครับ
ให้คุณแม่ทำได้เรื่อยๆเลยอยากทำนานแค่ไหนก็ได้ขอแค่อร่อยและผู้ชี้ชะตานะคะนั่นคือชาวเมืองโคราช50 คน
ครับ
50 คะแนนจะเทไปฝั่งไหน
ไม่รู้เด็กผู้ใหญ่ไม่รู้อะไรยังไงแต่ให้กินทุกคนก็ลงคะแนนอร่อยว่าไปตามอร่อยอะว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วนอกจากนั้นเราจะมีคะแนนพิเศษด้วยนะคะจากคณะเพลงโคราชนั่นเองนะคะ
ครับ
ที่จะมีคะแนนท่านละ5 คะแนน
ซึ่งตอนนี้นะฮะต้องอย่างที่บอกเลยครับว่าตอนนี้โอ้โหนะฮะทีมงานของเราก็จัดการวางกระทะได้โหดร้ายมากนะครับคือให้มาประจันหน้ากันเลย
ทำไมคะ วางข้างๆกันเลยพี่ตอนนี้นะคะใส่น้ำมันไปเรียบร้อยแล้วหอมมากเลยอ่ะ
ไหนไหนใส่หอมแล้วเหรอ
ใส่หอมแล้วไหนมาหอมสิหอมไหมคะ
อ๋อคุณแม่ใส่อะไรนี่ใส่อะไรอ่ะ
อันนี้ใส่หอมกระเทียมจ้ะ
และเนี่ย
ไก่บ้านจ้ะ
ไก่บ้านนี่ไงไก่บ้านบ้านไหนบ้านไหนคุณแม่บ้านไหน
ไก่บ้าน สูตรพิเศษ บ้านพี่ไม้
บ้านสารลอยพี่ไม้
บ้านพี่ใหม่นะครับถ้าไก่บ้านอื่นไม่ได้
บอกแล้ว
อยู่บ้านพี่ไม้
ไม่ คุณแม่เตรียมงานมาตั้งแต่เช้า
ครับ
นี่
ว่าฝนจะตกจ้ะ
เอาล่ะอย่างที่บอกเองนะคะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะมีสูตรเด็ด
ก็เดี๋ยว
อยู่ที่มีปลาป่นใช่ไหม
ครับ
มีไก่บ้านด้วย
คือว่าเราจะต้อง
ฝั่งนี้คุณรอดูมีเครื่องเทศเงี้ย
โอ้
เส้นขาวเส้นนุ่มทำไมคะคุณทำไมคะ
เครื่องเทศนะครับพระเทศยังไหว้เครื่องเทศก็ต้องไหว้ด้วย
โอ้โห โอ้ยจากขวนหน้าลงกระทะเลยคุณแม่อย่าหยิบเส้นหมี่ผิดนะคะ
อุ้ยคุณผู้ชมครับหอมกระเทียมเจียวมากตอนนี้กลิ่นมันมาเตะจมูกผมแล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าสายฝนเริ่มโปรยปลายลงมาครับผม ไม่
นี่
โดนตกได้ยาย
ตอนนี้ค่ะผ้ากุ้ง
ครับผม
ฝั่งทางด้านของกุ๊กไก่นะคะแม่น้อยค่ะก็ใส่พริกป่นลงไปแล้วคุณผัดห้มี่จะมีพริกป่นน่ะ
โอ พริกป่นนะฮะ
คิดดูดิ
ตรงนี้ใส่ไก่ตรงนู้นใส่พริกเอาละครับตอนนี้ครับ
นี่ ฝั่งของกุ๊กไก่ต้องเป็นหมูแบบไหนคะแม่ไอพี่คะ
หมูสามชั้นค่ะหมูสามชั้นค่ะ
หมู3 ชั้นเท่านั้นนะ
อ๋อหมูสามชั้นนะฮะ
ใช่หมูมีระดับ่ 3 ชั้น
นี ฝั่งนู้นหมูสามชั้นฝั่งนี้หมูสี่ชั้นครับผม
ไก่
หมูสี่ชั้น
ทำไมคะ
รู้ป่ะชั้นหนึ่งมาจากไหน
มาจากไหน
ฉันรักเธอ เอาละครับคุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะฮะว่าการผัดแบบให้คน50คนกินเนี่ยบางท่านเคยทำที่บ้านกินเองกินคนหนึ่งสองคน
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว 4-5 คนในครอบครัว
แต่การผัดระดับแบบ50คนจานใหญ่ๆแบบนี้มันต้องมีแบบเรียกได้ว่าสูตรลับแล้วก็ปริมาณของเครื่องปรุงต่างๆที่มันแน่นอนจริงๆดูครับ
จริง
ดูคุณแม่สมชิดตักแบบไม่มีการแบบมาตวงอะไรแบบช้าๆนี่คือมือโปร
ฝั่งนี้ คุณฝั่งนี้ของคุณตะหลิวแค่เดียวฝั่งนี้2 อันจ้า
อ๋อตะหลิวคู่ฝั่งนี้ตะหลิวคู่โอ้ยฝั่งนี้หิ้วตะหลิวเดียวก็จะหอบอยู่แล้วเนี่ย
เป็นยังไงล่ะ แล้วล่ะฝั่งกุ๊กไก่อ่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไรครับคุณแม่อันนี้อะไรครับ
ปลาป่นจ้ะ
โอ้
ปลาปอน
ปลาป่นกินเปล่าๆได้ไหมฮะ
ได้จ้ะ
ขอลองหน่อยฮะ ปลาป่นนะคุณผู้ชมครับ
เป็นไงคุณ
อร่อยไหมจ๊ะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
กินเปล่าๆอร่อยมาก
จริงเหรอ
เป็นปลาป่นแบบอย่างดีอ่ะ
อ่ะงั้น50 คนเรากินปลาป่นกันเถอะ
ใจเย็นใจเย็น
ฮะ
เชียร์ฝั่งนู้น
ไม่ต้องรอหมี่แล้ว
อันนี้อะไรฮะอะไรเนี่ย
หิว
อะไรครับเนี่ย
อะไรนะคะ
ซีอิ๊วจ้า
ซีอิ๊ว
อ๋อซีอิ๊วนะฮะนี่
นี่
อันนี้ครับนี่น้ำตาลปี๊บนี่
เป็นไง
แกะใส่เข้าไปนะครับ
อันนี้อะไรคะ
มะขามค่ะ
มะขามเปียกเนาะ มะขามเปียกแปลว่ายืนตากฝนนานเปียกเลยนะ
มาด้านหลังดีกว่านะครับถึงนี่ครับผู้ช่วยตอนนี้ครับกำลังโอ้โหขมักเขม้นกับการหั่นนะฮะอันนี้หั่น
เอาเลย
หอมนะฮะหั่นหอม นะครับ
อย่างที่บอกว่าสูตรของพี่น้อยเนี่ยเส้นหมี่นะคะจะต้องมีการไปแช่ในน้ำก่อนประมาณ 2-5 นาที
ครับ
แต่ฝั่งของแม่สมชิดของเราเนี่ยคือไม่แช่นานเพราะไม่งั้นเนี่ยเส้นมันจะเปื่อยจนเกินไป
ครับตอนนี้ต้องดู
นี่แค่กระบวนการขั้นตอนการทำก็ต่างกันแล้วนะ
อันนี้น้ำอะไรครับคุณแม่
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกนะครับนี่โอ้คุณแม่ก็เทไปแบบนี่คือมืออาชีพนะครับดูครับไม่มีการมาแบบตวงเติงแบบใช้ว่ากี่ช้อนโต๊ะกี่ช้อนชาใช้เทเอานะครับกะเอาด้วยสายตา
ถามพี่น้อยหน่อยดีกว่าค่ะเวลาเราทำให้กับคนปริมาณเยอะๆ50 คน60 คนแบบนี้เนี่ยเราจะต้องกะเกณฑ์ยังไงคะสำหรับการจะใส่พวกเครื่องปรุงต่างๆ
ก็กะให้มันสมดุลกันไปเลยจ้ะ
กายมันสมดุลมันยากมันง่ายต่างจากแบบว่าทำกันในครอบครัวไหมคะ
มันยากจ้ะ
ไม่ยาก ไม่ยากจ้าเป็นยังไงล่ะ
ตอนนี้สองกระทะเนี่ยนะฮะหน้าตาต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยคุณผู้ชมนะครับอันนี้เนี่ยดูเหมือนน้ำจะเยอะนะฮะเป็นแบบสูตรน้ำเยอะแต่อันนี้เหมือนกับขลุกขลิกนิดนึง
นี่ ก็แต่ว่าด้วยตัวของหมูสามชั้นเนี่ยที่ทำให้รู้สึกว่า น่ารับประทานแล้วอีกหนึ่งอย่างนะกลิ่นคุณได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นครับ
กลิ่นของเครื่องเทศของพริกเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าจะต้องมีรสชาติจัดจ้าน
แต่บอกคุณผู้ชมเลยว่าใครที่มานั่งอยู่บริเวณนี้ตอนนี้ทุกคนเนี่ยนั่งกลืนน้ำลายเหนียวกันหมดแล้วนะครับผมกลิ่นมันอบอวนทั่วงานเหลือเกินน่ะตอนนี้ยังไงฮะเนี่ยคุณแม่อะไรรออะไรนี่รออะไรฮะ
รอให้น้ำมันเดือดก่อนจ้ะ
รอให้น้ำมันเดือดอ่ะ
อ๋อ
น้ำมันเดือดก่อน
นั่นมัน
ให้น้ำมันเดือดจักนิดนึงค่อยใส่
โอ้สำเนียงผมเป็นไงล่ะโคราชมากรอให้น้ำมันเดือด
โคราชผสมสุพรรณนะคุณ
น้ำมันเดือด
อะไรนะ
ให้น้ำมันเดือด
อ๋อน้ำมันเดือด
จ้า
เอ๊ะขำอะไรกัน
ฝั่งนี้คุณฝั่งนี้มีชิมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยจ้ะ
อร่อยพี่น้อยบอกอร่อย
ยังไม่ทันชิมเลย
ชิมไปแล้ว
อ๋อชิมแล้วใช่ไหม
ชิมไปแล้ว
ต่างคนต่างบอกอร่อยคุณผู้ชมเอ้ยแต่มันมีต้องมีคนแพ้คนชนะแหละวันนี้
ใช่แล้วเพราะอย่างที่เราบอกนะจุดเด่นอยู่ที่เส้นหมี่ด้วย
ครับ
ว่ารสชาติเส้นหมี่จะเป็นยังไงที่น้ำเดือด
น้ำเดือดแล้วครับมาแล้วครับปุ๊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 บเลยครับคุณผู้ชมฮะยังไงครับหน้าฝั่งนู้นยังไงครับพี่น้อยยังไงครับหน้าจะใส่แล้วครับ
เดือด เอาใส่เลยเหรอคะ มาหนูช่วยอะไรไหม
พี่น้อยใส่ก่อนเลยนะครับแต่คุณแม่สมชิดยังรออยู่นะฮะ
หนูช่วยไหม
รอไก่นะฮะ
อ่ะ
วันนี้เอาแล้วครับจะใส่เส้นเหมือนกันแล้วผู้ช่วยใส่เส้นแล้วครับ
ฝั่งนี้ใส่เส้นแล้วนะคะคุณ
โอ้ยนะฮะฝั่งนี้เส้นสีครับนี
ฝั่ง่นี้เส้นขาวนุ่ม
อ้าวโอ้โหคุณผู้ชมครับ
ขาวนุ่ม
โอ้ยคุณผู้ชมเอ้ยใครยังไม่ได้กินข้าวนะ โอ้ย
อิ่มแน่วันนี้ ทีมงานคะขอถุงขอพ่อแวร์ขออะไรหน่อยขอกลับบ้านเถอะ
ใจเย็นใจเย็นลูกเอ้ย
อย่าไปฝากพ่อฝากแม่จังเลย
โอ้ยคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าการทำผัดหมี่แบบปริมาณเยอะแบบนี้นะฮะมันไม่ทำกันง่ายๆ โอ้โห
เมื่อกี้พี่น้อยบอกผ้ากุ้งบอกว่าการใส่เส้นเนี่ยก็คือต้องใส่ให้มันพอดี
ครับ
กับตัว
กับตัวน้ำ
เครื่อง กับน้ำเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยรสชาติมันจะไม่ได้กันใช่ไหมคะนี่
กับน้ำ
เอามาเพิ่มอีกครับโอ้ยทางฝั่งแม่สมชิดนะฮะเพิ่มเส้นอีกครับทำไมเส้นไม่พอหรือไงฮะ
จ้ะ
หัวใจไม่พอ
เป็นคนไม่มีเส้น
เป็นไงล่ะ
โอ้ยแอบตลกด้วยคนนี้นะครับ
เป็นไงล่ะคุณดูท่า
ฮะ
ทั้งสองท่านสิโอ้โหโอ้โห
ตอนนี้ใช้ท่าพิจาพนมนะครับ
ว้า เฮียเฮีย ว้าดิฉันไม่ห่วงใครห่วงแม่สมชิด
เสี้ยนกูอยู่ไหนเสี้ยนกูอยู่ไหน
ห่วงว้าวนี่ฝั่งนี้มีใส่ถั่วงอกด้วย
เอาแล้วครับโอ้โห
มาแล้ว
นะฮะ
ใส่นี่ ต้นหอมถั่วงอก
ตอนนี้ครับ ใส่ผักครับ คุณแม่เบาไฟแล้วนะครับเบาไฟแล้วตอนนี้คุณแม่สมชิดเบาไฟแล้วแล้วผักลงไปแล้วครับนี่
นี่
โอ้โห ใส่กันแบบไม่ต้องเกรงอกเกรงใจครับถั่วงอกนะฮะ
อันไหนอร่อยก็ต้อยลงต้อยลง
อันไหนอร่อยก็ซ้อยลงซ้อยลงไปเลยนี่
นี่ค่ะ
แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บแล้วเด้
เฮ้ยตอนแรกมันเป็นน้ำเนี่ยพอเส้นลงไปในเส้นเขาอมน้ำปุ๊บตอนนี้กลายเป็นหน้าตาเป็นผัดหมี่
อ จ้า
มันเข้ากันแล้วไง
จริงๆแล้วนะ เป็นผัดหมี่จริงๆแล้วนะที่เราเคยเห็นเลยนะฮะ
เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่านี่คือฝีมือแท้ๆของทั้งเรียกได้ว่าพื้นเพของทางโคราชจริงๆนะทั้งคู่เลยคนละ
เพิ่มไหมคะเพิ่มไหมคะ
มีโคราช
สูตร ซึ่งผมเนี่ยยังไม่เคยกินทั้งคู่เลยวันนี้เดี๋ยวขอเป็นลาบปากเลยแล้วกัน
ใช่เพราะว่าทั้งสองสูตรเด็ดเนี่ยอย่างที่บอกว่าสูตรฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของปลาป่นไก่บ้านส่วนฝั่งนี้จะเป็นหมูสามชั้นแล้วก็เรื่องของเครื่องเทศสองสูตรอะน่าทานทั้งคู่
คุณผู้ชม
ทำไมคะ
กลิ่นมันมาเตะแล้วครับผมต้องบอกเลยว่า หอมสุดๆหอมจริงๆนะฮะ
หอมจริง หน้าตาคล้ายๆกัน
ใช่เลยอ่ะ
แต่อยู่ที่รสชาติแล้วล่ะ
ใช่เลยอ่ะคือต้องบอกเลยว่าเครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ยเหมือนคล้ายๆกันใกล้ๆกันนะฮะอยู่ที่ปริมาณและความเรียกว่าเชี่ยวชาญแต่ละคนว่าจะเทไปเท่าไหร่
พระกุ้งขาตอนนี้นะคะฝั่งพี่น้อยบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ ปรบมือ
เย้ นี่เหรอคะ
คุณแม่เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วจ้ะ
คุณแม่ก็เสร็จแล้
คุณแม่สมชิ
ว
ด เสร็จแล้วเหมือนกัน มาค่ะผู้แข่งขันทั้งสองท่านนั่นเองนะคะ
เสร็จใกล้เคียงกันมาก
ใช่แล้วทั้งสองสูตรด้วย
นะฮะเสร็จแบบโอ้โหเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะฮะ ผมแบบว่า
โอ้โหคุณ
โอเค
หยิบสดๆเลยเหรอ แน่ ชิมก่อนเลย เป็นยังไงคะคุณเป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะผ้ากุ้ง
ยังไม่บอกขอลองนี้ก่อน
ซึ่งที่เหลือนะคะเต็มตัวเป็นไวรัสกันนะคะ ผ้ากุ้งชิมสดเลยอ่ะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
คุณผู้ชมครับ อยู่ที่ 50 คนจริงๆ เพราะว่าผมการันตีเลยว่า โคตรอร่อย
ทั้งคู่
สุดยอด
ทั้งคู่เลย
เยี่ยมกูด
เราสองคนไม่ใช่ผู้ที่มาตัดสินอย่างแน่นอนเลยนะคะ จะเป็นชาวเมืองโคราชค่ะ ทั้ง 50 คน 50 คะแนน และคะแนนพิเศษนะคะ จากคณะเพลงโคราชอีกท่านละ 5 คะแนนด้วยกัน
อ่ะ ตอนนี้ครับไปตัดสินกันเล
ไปเลย
ย